ข้า คือทหารราบ ข้า ถือกำเนิดจากสีเขียวขจีของสนามฝึก ทุ่งหญ้า ป่าเขา และกลิ่นสาบเหม็นของเลนตม อ้อมกอดของข้าคือปืนเล็กยาว บนหัวของข้าคือหมวกเหล็ก แผ่นหลังของข้าแบกเครื่องสนามอันหนักอึ้ง และเท้าทั้งสองของข้าต้องอัดแน่นอยู่ในรองเท้าบูท ดนตรีของข้าคือเสียงปืน มหรสพของข้าคือละครจากชีวิตจริงในทุกๆฉากแห่งสมรภูมิ ข้า คือผู้สืบสายโลหิตของนักรบดึกดำบรรพ์ โดยการเข้าประจันบานด้วยพลังในกายของข้า ข้า คือทูตมรณะผู้ไม่เคยขาดระยะในการสร้างความสำราญใจและความหดหู่ให้แก่มนุษยชาติ ข้า คือผู้เผด็จศึกในวันนี้และขีดเส้นให้กับประวัติศาสตร์ของชาติพันธุ์ทั้งมวลในวันพรุ่ง ยามข้าย่างกรายไปที่ใด ผู้คนนับแสนนับล้านต่างคอยเงี่ยสดับเสียงฝีเท้าของข้า ประหนึ่งไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินคอยฟังข่าวจากราชินีแห่งการรบ ข้า ทำให้คนนับล้านนอนตาหลับ และคนอีกนับล้านตระหนกอกสั่นด้วยลีลาอันเดียวกัน ข้า คือทหารราบ ผู้ซึ่งไม่เคยอยู่หลังใครในสมรภูมิ และไม่เคยหยุดหย่อนในงาน ท่ามกลางข่าวเลือดและความตาย ข้า คือทหารราบ แด่ทหารราบอาวุโสทุกท่าน มีสัจธรรมอยู่ประการหนึ่งได้เป็นที่กล่าวขวัญสืบต่อกันมา นั่นก็คือการเป็นทหารราบนั้น ไม่ได้เป็นโดยสายเลือด แต่เป็นเพราะการกระทำ บทบาทในยามปกติต้องเหน็ดเหนื่อยตรากตรำเพื่อฝึกฝนให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเผชิญความร้ายกาจต่างๆ ลมหายใจเข้าออกของทหารราบก็คือ อุทิศร่างกายโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย รับใช้โดยไม่หวังรางวัล ฉากสุดท้ายของทหารราบคือ ลีลาแห่งชายชาตรี ด้วยการเข้าประจันบานแบบถึงเลือดถึงเนื้อ มีความตายอยู่แค่เอื้อม เมื่อเสร็จภารกิจแล้ว ผู้ที่ได้รับความบอบช้ำ หื่นขม และความเศร้าโศกประดามี ก็คือทหารราบ นึกย้อนไปในกาลเวลา ท่านทหารราบผู้อาวุโสทั้งหลาย ได้แสดงบทบาททหารราบอย่างครบถ้วน เป็นเกียรติประวัติที่ต้องจารึกไว้ในความทรงจำตลอดไป เนื่องในวันทหารราบ และในโอกาสท่านทหารราบอาวุโสกลุ่มหนึ่ง กำลังจะอำลาชีวิตรับราชการไป ศูนย์การทหารราบ ในฐานะเป็นที่กำเนิดของท่าน รู้สึกซาบซึ้ง และภาคภูมิใจในกิจกรรมอันสูงส่งของท่านอยู่เสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีที่จะขอจดจำและดำเนินรอยตาม เพื่อให้เหล่าทหารราบของเราดำรงความเป็นเหล่าหลักของกองทัพบกต่อไปไม่หยุดยั้ง
สำหรับในปีนี้ท่านนายพลเหล่าทหารราบที่จะต้องอำลาชีวิตรับราชการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ท่านมีรายนามดังต่อไปนี้ พลเอกคำรณเครือวิชยาจารย์ พลเอกสุภโชคทวัฒน์พีรชัย พลเอกอภินันท์คำเพราะ พลเอกนทพลบุญงาม พลเอกธเนศวงศ์ชอุ่ม พลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะ พลเอกเบญจพลรังสีพานุรัตน์ พลเอกไพโรจน์วิไลลักษณ์ พลเอกอำนวยศาสตร์เพชร พลเอกชัดชัย ภัทรนาวิก พลเอกวิโรจน์เกิดแสง พลเอกสุชาติวงมาก พลเอกอภิชาติสุขแจ่ม พลเอกอาคม พงพรหม พลเอกราชิต อรุณรังสี พลเอกชัยวิน ผูกพัน พลเอกยศชุมสายณอยุธยา พลเอกวิสุทธิ์เดชสกุล พลเอกวีรวุฒิผันนภานุกุล พลเอกอรุณอิ่มสมบัติ พลเอกประจักษ์ยิ้มภักดี พลเอกธีระยานวโร พลเอกกิตติพงศ์กาญจนาคม พลเอกณรงค์พฤกษารุ่งเรือง พลเอกเทพชาตรีฝั่งศักดิ์ พลเอกนันทวัฒน์ทัศนงาม พลเอกพิสันปฐมเอม พลเอกสุปัญญาวิไลรัตน์ พลเอกศักดาดีเดชา พลเอกสิทธิชัยมากกุญชร พลเอกคทายุทธเสาวคน พลเอกอายุธศรีวิเศษ พลเอกอุกฤษนุชคำแหง พลเอกชลทิศเลาหคามิน พลเอกชาติชายหนาวแสง พลเอกเทิดศักดิ์ดำขำ พลเอกมหศักดิ์เทพหัสดินณอยุธยา พลเอกอิทธิพลสุวรรณรัตน์ พลเอกสวัสดิ์ชนะจิตราสกุล พลเอกสุชาติแดงประไพ พลโทวีรพงษ์สวงสิริธนกุล พลโทโสพลสิริงาม พลโทสุดยอดพรหมแก้ว พลโทนพดลชั้นประดับ พลโทธิราแดหวา พลโทยุทธชัยเทียนทอง พลโทอุดมโกษากุล พลโทภูลศักดิ์คำพีพันธ์ พลโทสัชชาการคุณยศยิ่ง พลโทคณทัศน์ทองวิชิต พลโทชัยพงศ์พลวิเศษ พลโทสุเมธีสารสุวรรณ พลโทหิรันศรีสุข พลโทภาสกรทวีตา พลโทเกียรติศักดิ์ประโยชน์มี พลโทพงคณิตธรรมสกุล พลโทวีรชาติปาลกวงศ์ณอยุธยา พลโทสุเชษฐ์ตัญเวช พลโทฉลองชัยยาวโนภาส พลโทชัยพิพัฒน์รันสูงเนิน พลโทพงอานันท์รมยนันท์ พลโทมานพไขขุนทศ พลโทสุรยุทธ์พุกจินดา พลโทชัยวัฒน์ภูลธนสิทธิ์ พลโทชนะบุญปราศภัย พลโทนรินทร์มีสมบูรณ์ พลโทสมานไตรสุธา พลโทเกษมสิริมีความดี พลโทคณทัศน์ชนะการ พลโทปราโมทนาคจันทึก พลโทวรพลวรพันธ์ พลโทศักดิ์ชัยธนศรีสุนี พลโทกฤษดากรกรศิลป์ พลโทเฉลิมชนดวงกลาง พลโทชาญวิทย์อัฐธีรพงศ์ พลโทปริญญาวีระเดชชูชีพ พลโทปิยพงศ์วงจันทร์ พลโทราชันปจันตเสน พลโทสามารถจินตสมิทธ พลโทสุพจน์สุขุมะ พลโทอดุลแนบสนิท พลโทอัศวินบุญธรรมเจริญ พลโทจิรศักดิ์เอี่ยมสมบุญ พลตรีเรืองศักดิ์อักทิมากูล พลตรีสรชัดสุทธิสน พลตรีสุพิชยพงศ์สุธิราวุธ พลตรีสมบูรณ์ณหนองคาย พลตรีอโนไทยชัยมงคล พลตรีอดุลชมเย็น พลตรีเทิดศักดิ์งามสนอง พลตรีนพดลรอดกลาง พลตรีสมศักดิ์สงธามดัน พลตรีชาญวิทย์ทองพลับ พลตรีสมชายเพชรประไพ พลตรีวิษณุสุนทรารักษ์ พลตรีชัยพรอวยพร พลตรีมนเทียนโชติพินทุ พลตรีโสรัตน์สุขมา พลตรีรัฐวุฒิชัยพิรัตสุภาสิริ พลตรีจิรศักดิ์ขำประถม พลตรีจีรศักดิ์แสงทองศรี พลตรีณรงค์กรบัวเงิน พลตรีธีรชัยแสนสะสม พลตรีปรเมศวร์ อุมรินทร์ พลตรีพัฒนพงษ์มูลศาสตร์ พลตรีวิระสอนถม พลตรีกฤษดาจินดารัตน์ พลตรีชนะชัยชัยยานุกูล พลตรีชัยยันศิระสุนทร พลตรีณัฐพงษ์พยัคฆศิริ พลตรีธวัชชัยสิริปลุก พลตรีนิโรธฉายากุล พลตรีวัฒนากรมขัน พลตรีสมจิตคำประพันธ์ พลตรีสมพักหามคำฮัก พลตรีอนุสรณ์ลายเมฆ พลตรีเจริญโรงสะอาด พลตรีตุลธรนวพิษ พลตรีปรเมศวร์อุดมสินค้า พลตรีปิยทัศน์บุภาอิน พลตรีรณฤทธิ์มีจันที พลตรีศักดิ์ศรีงอยปัดพันธ์ พลตรีสมชายกาญจนะอุดมการ พลตรีสุนัยแย้มแสงสัง พลตรีอนิรุทธปุกหุด พลตรีทิมเรือนโต พลตรีชวการคมคาย และพลตรีวินัยบุตรรัก ไม่ว่าจะเกิดเทคโนโลยีหรือวิทยาการที่ก้าวหน้าล้ำไปเพียงใดมิอาจทำให้ขีดความสามารถในการเข้าทำลายล้างได้ในทุกมิติอย่างประสานสอดคล้องด้วยความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ในทุกรูปแบบของการสงครามด้วยปฏิภาณไหวพริบมีความคิดริเริ่มโดยอาศัยความอ่อนตัวและจิตวิญญาณในการต่อสู้ของทหารราบลงไปได้ เหล่าทหารราบและทหารเหล่าอื่นๆจะสามารถเข้าทำการสู้รบแบบทหารราบได้เมื่อจำเป็นและจะยังคงความอยู่รอดได้ในทุกสมรภูมิเพราะไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะสามารถทดแทนวิญญาณนักรบและคุณลักษณะของทหารราบได้ ข้า คือทหารราบ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย